สวัสดีครับท่านผู้ชม ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องเจาะเลขเด่นนะครับ เป็นช่องที่จะนำพาท่านไปพบกับข้อมูลเด็ดๆดีๆที่กำลังมาแรงนะครับ เราจะไปเจาะหา ตัวเลขที่เด็ดๆเด่นๆจากอาจารย์ดังนะครับ เพื่อเป็น อีกหนึ่งแนวทางเลือกนะครับสำหรับการเจาะหาเลขเด็ดๆเด่นๆนะครับ เพื่อนำเอาไปเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงนะครับ สำหรับคำเตือนของช่องนะครับ การลงทุนมีความเสี่ยงนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ เดี๋ยวไปชมข้อมูลกันเลยครับ ที่เป็นไฮไลท์วันนี้นะครับ ก็นี่เลยครับ เป็นของ ลับเฉพาะกองสลากของเขมราฐเลยนะครับ ก็ถือว่างวดที่ผ่านมาจะมีผลงานนะฮะ แล้วก็จะมีนะครับข้อมูลของแม่น้ำหนึ่งนี่นะฮะ แล้วก็ของ แอดหนุ่มสุพรรณครับ แอดถุงทองครับ แล้วก็ของควายนำโชคนะฮะ แล้วก็เลขล็อกครับ ของ งวดนี้นะครับ ข้อมูลและก็อีกหลากหลายข้อมูลนะครับที่จะมาดูกันวันนี้นะค่อยๆดูกันไปนะครับ แต่ก่อนที่จะไปดูข้อมูลนะครับ มาดูเลขกันกำลังวันกันก่อนนะครับ เราจะจัดหาในกำลังวันนี้แหละครับ เป็นตัวเอาไปเจาะเด่นนะฮะเราจะคัดเลือกมาจากเลขกำลังวันนะครับสำหรับเลขกำลังวันตลอดชีพถือว่าค่อนข้างแม่นนะฮะ สำหรับงวดที่ผ่านมานะครับ เลขออกวัน อาทิตย์นะฮะงวดประจำวันที่ สิบหก มีนานะครับงวดที่ผ่านมานะครับ เลขออกวันอาทิตย์นะฮะกำลังวันอาทิตย์มันอยู่ที่ชุดนี้เลยฮะ แปดสองห้าสามนะครับ เลขออกก็คือ หกห้าสามสามสองครับมาดูว่ากำลังวันอาทิตย์งวดที่ผ่านมาเนี่ยห้าครับ ห้าเข้าหลักร้อยนะครับห้านะฮะแล้วสามนะครับ สามนี่เข้าหลัก หน่วยบน แล้วก็ สิบล่างครับสองครับเข้าที่ หน่วยล่างครับ ตัวเลขนะครับสี่ตัวนะฮะสำหรับงวดที่ผ่านมาเนี่ยเข้าถึงสามตัวนะฮะ ก็ถือว่าสุดยอดของงวดที่ผ่านมานะฮะสำหรับเลขกำลังวันนะงวดนี้นะฮะหวยจะออกตรงกับวันที่หนึ่งเมษายนครับจะตรงวันวันอังคารนะครับเลขชุดนี้นะครับกำลังวันมันอยู่ที่ศูนย์ ห้า สี่ เจ็ดครับ ศูนย์ เอ็กซ์ ห้า เอ็กซ์ สี่ เอ็กซ์ แล้วก็ เจ็ด เอ็กซ์ ไปกลับครับ เดี๋ยวเราจะใช้เลขสี่ตัวนี้นะครับไปเป็นตัวตั้ง ในการ เอาไปเจาะหานะครับ แต่ว่าเราก็จะมาคัดเลือกอีกขั้นหนึ่งนะครับสำหรับเลขกำลังวันนะฮะ กำลังวันของ ของงวดที่ผ่านมาดูกันก่อนนะครับงวดงวดที่ผ่านมาในกำลังวันอาทิตย์ใช่ไหมฮะกำลังวันอาทิตย์ในแปดสองห้าสามนะครับแต่เลขเด่นของช่องนะครับเราจะเอามาเปรียบเทียบกันดูนะว่าตัวไหนชนกันบ้างครับ เลขเด่นของช่องงวดที่ผ่านมาในแปดสองเจ็ดสามครับชนกันอยู่ที่แปดครับนะฮะแล้วก็ชนกันอยู่ที่สองครับนะแล้วก็ชนกันอยู่ที่สามครับมันจะได้เลขจากแปดสอง สาม สำหรับงวดที่ผ่านมาเลขที่ออกก็คือหก อ่าห้าหกสามสองครับเข้าที่สามกับสองนะฮะเข้าสองตัวเลยนะฮะสำหรับตัวที่ชนเด่นนะฮะตรงงวดที่ผ่านมานะฮะ สำหรับงวดนี้นะครับเรามาจับกันดูนะครับเลขกำลังวันนะครับศูนย์ห้าสี่เจ็ดคือเลขกำลังวันอังคารครับเลขเด่นของช่องนะครับศูนย์ห้าแปดเจ็ดครับ ตัวชนมันก็อยู่ที่ศูนย์ครับแล้วก็อยู่ที่ห้าครับแล้วก็อยู่ที่เจ็ดครับเราจะจับตัวชนนี่แหละครับไปเป็นตัวเด่น ใน เพื่อที่ไปเจาะเด่นหา แล้วเป็นเด่นกันนะครับเราไปดูข้อมูลกันเลยครับข้อมูลแรกที่มาดูก็คือนี่เลยครับถุงทองครับ สำหรับงวดที่ผ่านมานะครับถุงทองในงวดประจำวันที่สิบหกมีนาคมหกแปดนะครับ เลขที่ออกก็คือห้าหกสามสามสองครับเข้าสามครับนะฮะเลขสาม เด่นล่างเด่นที่สามแล้วก็เข้าที่หลักสิบนะฮะ แต่สำหรับงวดที่ผ่านมาที่สามไม่เข้าบนล่างเลยนะฮะนี่นะฮะเข้าทั้งบนทั้งล่างเลยครับ สำหรับงวดที่ผ่านมาที่สามสองนี่ก็ถือว่าต้องตรงเลยนะฮะให้หางเดียวเลยครับสำหรับถุงทองงวดประจำวันที่หนึ่งเมษายนให้ที่เจ็ดครับเจ็ดหางเดียวเหมือนกันนะฮะ และตัวเลขที่เอาไปจับเด่นก็คือศูนย์ห้าเจ็ดนะครับ งวดนี้นะครับทั้งเจ็ดทั้งศูนย์นี่ฮะ เขา ให้มาเนี่ยถือว่าตัวชนเด่นทั้งสองตัวเลยฮะ เอาไปลุ้นนะครับเจ็ดศูนย์ครับงวดนี้ฮะ มีโอกาสได้รับรางวัลสูงครับ ขอบคุณเจ้าของข้อมูลนะครับนะฮะมาชนตัวเด็ดๆของช่องพอดีเลยนะฮะ แล้วมาดูข้อมูล ต่อมาอีกนะครับเลขล็อกครับ สำหรับเลขล็อกงวดที่ผ่านมานะครับงวดประจำวันที่สิบหกมีนานะฮะ เขาให้มาแค่สี่หางนะครับเลขที่ออกก็สิบหกมีนาก็ห้าหกสามสองสองนะครับชุดนี้นะฮะเลขที่เข้าหกสามครับนี่เข้าบนนะฮะ เข้าเลขบนครับ มาดูกันที่งวดประจำวันที่หนึ่งเมษายนนะครับเลขล็อกชุดนี้บนล่างก็ให้มาที่หกเก้า หกห้า ศูนย์ห้า แล้วก็แปดห้าครับ มาดูตัวจับเด่นนะครับตัวเอาไปเจาะหา ก็คือศูนย์ห้าเจ็ดเป็นตัวเด่นนะครับนะฮะ แล้วตัวที่น่าลุ้นอยู่เนี่ยนะก็คือตัวนี้นะฮะ นี่นะฮะตัวที่แอดจับไปให้เนี่ยก็คือศูนย์ห้า แปดห้า และก็หกห้าเน้นที่ห้าเลยนะฮะจับดูที่ห้านะฮะชนตัวไหนก็เลือกตัวนั้นแต่หกห้าแต่หกเก้านี่ก็ถือว่าเด่นนะครับแต่ยังให้เด่นรองอยู่นะครับเพราะว่าตัวเด่นมันอยู่ที่ห้าแล้วนะฮะชุดนี้นะครับ ห้ากับศูนย์นะโดยเฉพาะชุด ห้าศูนย์นี่ถือว่าเด่นมากๆเลยนะฮะ ขอบคุณเจ้าของข้อมูลนะครับลองเอาไปพิจารณากันดูนะครับ มาดูข้อมูล ต่อไปเลยครับ ข้อมูลนี้ครับเป็นแอดหนุ่มสุพรรณนะครับสำหรับแอดหนุ่มสุพรรณงวดประจำวันที่ศูนย์หนึ่งมีนาเนี่ยนะฮะ เลขที่ออกแปดเก้าสี่ห้าสี่เข้าที่สี่กับห้าเลยนะฮะนี่ฮะแล้วก็แต่อันนี้ชุดคู่โต๊ดนะฮะก็เป็นเก้าสี่นี่นะฮะ แต่เลขวิ่งเด่นๆมีสี่กับห้าเลยฮะ เข้าเลขล่างจนเต็มเลยสี่กับห้าแต่สี่นี่เข้าบนล่างเลยนะฮะ สำหรับงวดต่อมานะครับสิบหกมีนางวดที่แล้วนี่นะฮะเลขที่ออกก็คือ ห้าหกสามสองสองครับ แต่ชุดนี้ก็ถือว่าหลุดนะฮะ ตัวเด่นชนก็ไม่ชนนะฮะ มาดูกันที่งวดนี้นะครับงวดประจำวันที่หนึ่งมีนานะฮะ ไอหนึ่งเมษายนนะครับหนึ่งเมษา งวดประจำวันที่หนึ่งเมษายนหนึ่งเดือนสี่นะครับก็ให้เด่นที่สี่กับห้านะฮะ คู่โต๊ะก็อยู่ที่สี่สามสี่สี่แล้วก็สี่ห้าห้าสามห้าสี่แล้วก็ห้าห้าครับ สามตัวครับสามสี่สี่แอดหนุ่มสุพรรณครับมาดูตัวเจาะเด่นครับอยู่ที่ศูนย์ห้าเจ็ดครับ ศูนย์ห้าเจ็ด ตัวชนเด่นกับข้อมูลของแอดหนุ่มสุพรรณอยู่ที่ห้าครับ ถ้าห้าเด่นตัวนี้ตัวที่เลือกก็นี่แหละครับสี่ห้า ห้าสาม ห้าสี่ นะแต่จากครูโต๊ดถ้า double มาก็นี่นะฮะห้าห้านี่แหละครับ นี่แหละครับใช้ชุดนี้เลยครับตัวเด่นอยู่ที่ห้าครับ ขอบคุณเจ้าของข้อมูลนะครับแอดหนุ่มสุพรรณนะฮะ ต่อเลยนะครับกับเลขชุดนี้เลยครับ เป็นเลขชุดของควายนำโชคครับ สำหรับควายนำโชคนี้ งวดประจำวันที่หนึ่งเดือนสามนะครับ หนึ่งมีนานะครับเลขที่ออกก็คือแปดเก้าสี่ห้าสี่ครับเข้าที่เก้าสี่ครับนี่ฮะชุดนี้นะฮะ สำหรับงวดประจำวันที่สิบหกเดือนสามไม่มีข้อมูลนะฮะก็จะมีวันที่หนึ่งเดือนสี่นี่แหละครับหนึ่งเดือนสี่นี่สูตรใหม่ครับบนล่างก็ให้มาที่เก้าสี่ เก้าห้าศูนย์สี่แล้วก็ศูนย์ห้าครับควายนำโชคครับแนวทางการเสี่ยงโชคชุดนี้มาดูกันที่ตัวเจาะนะครับตัวเจาะเด่นมันอยู่ที่ศูนย์ห้าเจ็ดครับตัวเด่นนะฮะ ลองเอาไป เจาะกับชุดนี้ครับเทียบตัวเด่นก็มีตัวนี้แหละครับเก้าห้าครับแล้วก็ศูนย์สี่ศูนย์ห้าทั้งคู่เลยครับมีโอกาสเข้าได้ทั้งคู่ครับแต่ตัวเด่นๆสุดๆที่แอดเลือกไว้ให้นี่ก็คือเก้าห้ากับศูนย์ห้าครับ ถ้าชอบตามนี้จัดตามนี้ไปครับ นะฮะ แต่ถ้าเอาลองไปพิจารณาดูนะครับไม่ชอบก็ ไม่เป็นไรนะฮะไม่ชอบก็ไม่เลือกนะครับ ว่ากันไปนะฮะ เอาไปพิจารณากันดูนะครับ อยู่ที่ท่านชอบอยู่ที่ใจแล้วนะครับชอบไม่ชอบก็ว่ากันไปฮะขอบคุณเจ้าของข้อมูลนะครับเดี๋ยวมาดูต่อกันกับชุดนี้นะครับเป็นเลขชุดของหนูน้อยพรสวรรค์ครับ สำหรับหนูน้อยพรสวรรค์นี่งวดที่สิบหกมีนานะฮะสิบหกเดือนสามเลยครับ เลขที่ออกก็คือ ห้าหกสามสองสองครับ แต่เลขเข้าก็คือเฉพาะเลขวิ่งตัวเดียวเลยฮะหกครับ เลขวิ่งเข้าที่หกนะครับนี่ฮะแต่ว่าคู่โต๊ดนั้นหลุดนะฮะ ก็ถือว่าหลุดนะฮะ เข้าใกล้ๆเคียงนะหกสี่แล้วเลขออกหกสามนะฮะ สำหรับงวดประจำวันที่หนึ่งเดือนสี่นะครับงวดนี้นะครับก็ให้ที่หกตัวเดิมเลยนะฮะคู่โต๊ดก็อยู่ที่หกเก้า หกศูนย์ หกสอง หกห้า หกแปดครับสามตัวอยู่ที่สามหกเก้าแล้วก็ที่สามหกแปดครับ เลขควงครับศูนย์ห้าหก อ่าศูนย์สองห้าหกแปด เก้าครับ น้อยพรสวรรค์นะฮะ มาดูกันที่ตัว เจาะเด่นครับก็คือศูนย์ห้าเจ็ดครับลองเจาะดูชุดไหนชนบ้างครับ แต่ตัวตัวที่เขาให้เด่นมานี่ไม่ชนแล้วก็เอาตัวประกบ เอาชุดนี้ไปประกบอยู่กับชุดศูนย์นี่นะฮะเห็นไหมฮะศูนย์ประกบกับหกเลยนะฮะ แล้วก็ชุดห้าประกบครับ ก็จะได้ตัวเด่นอยู่สองชุดนี้ครับก็เป็นตัวเลือกเลยนะฮะสองชุดนี้นะครับนี่นะฮะ ศูนย์หกหกศูนย์ ศูนย์ห้าห้าศูนย์ไอ้หกห้าห้าหกนี่นะครับ เลือกตามนี้นะครับตามตัวเด่นนี่นะฮะ คือเราไม่รู้ว่าจะ มองไปทางไหนไม่เห็นก็ใช้ตัวเจาะเด่นจับไปเลยนะครับ คือถ้าตัวเจาะเด่นเด่นแม่นๆมันก็ไม่มีพลาดอยู่แล้วนะฮะ ขอบคุณเจ้าของข้อมูลนะครับลองเอาไปพิจารณากันดูนะครับมาดูต่อกันเลยนะครับสำหรับเลขชุดนี้นะครับเป็นเลขผังเลขเจ็ดครับสำหรับงวดวันจำวันที่สิบหกมีนาคมงวดที่ผ่านมานะฮะ เลขที่ออกก็คือ ห้าหกสามสามสองครับ เลขที่เข้า สองแล้วก็สามนะฮะเป็นตัววิ่งเข้าเนี่ยและคู่โต๊ดก็อยู่ที่ สามหกครับ มาดูกันที่งวดนี้นะครับหนึ่งเดือนสี่ในพังเลขเด็ดนี่นะฮะเขาก็จะให้ห้า หกสี่แล้วก็หนึ่งนะครับตัววิ่งมาอยู่ที่สามตัวนี้เรามาดูที่ตัวเจาะเด่นนะครับศูนย์ห้าเจ็ดครับ ศูนย์ห้าเจ็ดชุดนี้ชนที่ห้าครับ เด่นที่ห้านะฮะเราให้เด่นที่ห้าก็เลือกชุดนี้นะครับเป็นห้าสองห้าสาม ห้าศูนย์ห้าสองห้าสามห้าเจ็ดห้าแปดแล้วก็ห้าเก้าครับ นี่ฮะเลือกชุดนี้ครับเป็นชุดเด่นเลยครับ มีโอกาส ที่จะได้รางวัลสูงครับแต่ตัวที่ก็ให้ประกอบมาเนี่ยฮะอย่างสี่นี่นะครับสี่ศูนย์ สี่หนึ่ง สี่สามนะสี่ศูนย์ สี่สอง สี่สามนะครับสี่เจ็ด สี่แปด สี่เก้าครับชุดหกก็จะเป็นหกศูนย์ หกสอง หกสาม หกเจ็ด หกแปด หกเก้า แต่ชุดหนึ่งเนี่ยก็จะเป็นหนึ่งศูนย์ หนึ่งสอง หนึ่งสาม หนึ่งเจ็ด หนึ่งแปดแล้วก็หนึ่งเก้าครับ ลองเลือกดูนะครับถ้าไม่เลือกห้าจะเลือกชุดไหนครับลองเลือกกันดูนะครับ แต่ตัวที่ทางช่องให้ก็คือห้าเนี่ยแหละครับ ขอบคุณเจ้าของข้อมูลนะครับ มาดูอีกหนึ่งชุดนะครับเป็นชุดของแอดแม่น้ำหนึ่งครับแอดแม่น้ำหนึ่งมีสำหรับแนวทางจากแม่น้ำหนึ่งงวดที่ผ่านมานะฮะ เลขที่ออก ห้าหก สามสามสองนะครับสิบหกมีนานะฮะ แต่ชุดนี้ ชนแค่เลขวิ่งที่ สองครับ นี่นะฮะชนแค่เลขวิ่งที่สองแต่ว่าคู่ประกบนะหลุดนะฮะ อ่าใช่ไหมฮะอ๋อไม่ใช่นะฮะก็เข้าตัวเดียวนะฮะแต่ตัวงวดที่แล้วนี้ชุดนี้ ก็นะฮะ ก็ถือว่าหลุดเลยนะฮะ เข้าเฉพาะเลขวิ่งสองสำหรับงวดนี้นะครับแนวทางจากแม่น้ำหนึ่งครับงวดประจำวันที่หนึ่งเมษายนหกแปดครับ เขาบอกให้เลขฟันที่สี่นะครับคู่โต๊ดก็อยู่ที่ สี่เจ็ด สี่หกแล้วก็สี่หนึ่งนะครับเจ็ดหกหนึ่งเจ็ดแล้วก็หนึ่งหกครับหนึ่งกับสี่หกแปดมาดูตัวเจาะเด่นกันครับเขาใช้ชุดนี้นะฮะ เราจะใช้ศูนย์ห้าเจ็ดเป็นเป็นตัวเจาะดูนะครับตัวไหนชนบ้างครับสี่เจ็ด เจ็ดหก แล้วก็หนึ่งเจ็ด นี่นะครับสามหางนี่เลยครับ แต่ตัวที่เลือกไว้ให้ก็คือสี่เจ็ด นี่นะครับเน้นๆที่สี่เจ็ดนี่แหละครับแล้วก็เจ็ดหกนี่นะฮะ โอกาสมาสูงครับแต่ว่าบางท่านก็ให้ชอบหนึ่งนะครับชอบหนึ่งก็จับไปที่หนึ่งเจ็ดนี่นะฮะ แนวทางจากแม่น้ำหนึ่งครับขอบคุณเจ้าของข้อมูลนะครับขอให้มานะฮะ เหมือนดูต่ออีกหนึ่งชุดนะครับเป็นชุดนี่เลยครับ เป็นเลขของสินโคราชครับ แอดสินโคราชในงวดประจำวันที่หนึ่งเมษายนหกแปดครับเที่ยวทะเลไทยนะฮะก็จะเป็นสี่กับเก้าครับตัวเด่นนะครับสามตัวแปด สี่ เก้า เจ็ด เก้า แปด สี่ แปด สี่ เก้า เก้า เจ็ดแล้วก็เก้า แปดสินโคราชเป็นแนวทางเท่านั้นนะฮะ สำหรับตัวเจาะเด่นครับศูนย์ ห้า เจ็ดครับ ชุดนี้ตัวไหนชนบ้างครับศูนย์ ห้า เจ็ดชนที่เจ็ดนี่ครับ เจ็ด เก้า แปดสำหรับชุดสองตัวก็จะเก้า เจ็ด เก้า แปดนะฮะแต่เก้า แปดไม่ได้ชนแล้วครับตัว เด่นที่แอดชอบเองนะฮะก็จับเลือกไว้ให้นี่นะฮะคือถ้าเลือกก็เลือกทั้งสองตัวนี้เลยฮะสองชุดนี้เลยครับ นี่นะฮะ แล้วก็ชุดสามตัวก็เลือกชุดนี้แหละครับ ตามนี้ครับ เอาไปพิจารณากันดูครับแอดสินโคราชจัดให้ครับขอบคุณเจ้าของข้อมูลนะครับมาดูที่ต่ออีกหนึ่งข้อมูลนะครับเป็นเลขเจ๊สวยนะครับก็บอกว่าชุดนี้นะครับแนวทางที่หลายคนถามหาเพราะว่าเลขเจ๊สวยนี่ก็บอกว่าเข้ามาสิบสี่งวดติดแล้วนะฮะ เจ๊สวยครับ มาดูเลขหางประทัดเจ๊สวยนี่ตรงนี้นะฮะเลขเด็ดเจ๊สวยครับหางประทัดมาอยู่ที่หกกับเก้านะครับสาม เจ็ดแล้วก็สองนี่นะฮะตัวเด่นมันอยู่ที่นี่แหละฮะสอง สี่ เจ็ด สาม เจ็ด สองเนี่ยสามตัวนะครับสองตัวอยู่ที่สี่ เจ็ด เจ็ด สองแล้วก็หก เก้าแล้วก็เนี่ยนะฮะตัวเด่นที่ทางช่องจัดมาก็คือตัวจับเด่นเลยนะก็ศูนย์ ห้า เจ็ดเลยนะครับมาดูตัวที่เด่นๆก็คือตัวนี้แหละครับ สี่ เจ็ดกับเจ็ด สองให้เด่นทั้งสองตัวเลยนะพอๆกันเลยครับแล้วก็สอง สี่ เจ็ดกับสาม เจ็ด สองเนี่ยชอบตัวไหนครับ ดูว่าเลขสี่ เจ็ดชุดนี้เนี่ยของข้อมูลที่ผ่านมาของแม่น้ำหนึ่งก็มีนะฮะ และของสินโคราชเหรอมีไหมฮะก็ไม่มีนะมีเก้าเจ็ดนะฮะ สินโคราชไม่มีมีแต่ของแม่น้ำหนึ่งนะที่ชนอยู่นะฮะ สี่เจ็ดครับตัวเด่นนะฮะชนที่สี่เจ็ดครับ ลองดูนะครับว่าเลขเจ๊สวยกับของแม่น้ำหนึ่งตัวไหนตัวนี้จะมาหรือเปล่าสี่เจ็ดนี่แหละครับ ของแม่น้ำหนึ่งมีหนึ่งเจ็ดนะแล้วก็ของ เจ๊สวยที่มีสองเจ็ดเจ็ดสองนะฮะ ลองดูครับระหว่างสองสี่เจ็ดกับสามสองเจ็ดนะฮะตัวไหนจะเข้าครับ ตัวเด่นมันก็อยู่ที่เจ็ดอยู่แล้วนะชุดนี้นะฮะ ลองเลือกกันดูครับ แต่ที่แอดเลือกไว้ให้ก็คือชุดนี้แหละครับสี่เจ็ดกับสามสองเจ็ดนี่แหละฮะ เจ๊สวยครับขอบคุณเจ้าของข้อมูลครับ เราก็จะมาลดต้นทุนเพื่อ เลือกหาตัวเด่นๆนะครับมาดูชุดนี้นะครับแม็กกี้รวยล้นครับแอดแม็กกี้รวยล้นเนี่ยงวดที่ผ่านมาเราไม่มีข้อมูลนะครับมาดูข้อมูลชุดนี้นะครับหนึ่งเมษายนหกแปดครับ เจ็ดสองสี่ อันนี้ก็ชนเนี่ยฮะชนข้อมูลของเจ๊สวยเลยนะครับเจ็ดสองสี่เลยของเจ๊สวยก็ให้สองสี่เจ็ดครับแต่ชุดนี้ให้เจ็ดสองสี่ชนกันเลยครับถือว่าตัวเด่นมากเลยครับชุดนี้นะครับ และก็เป็นของ สองตัวนะครับก็ตัดมาจากเลขสามตัวนะเป็นสองสี่สองเจ็ดแล้วก็เจ็ดสี่ครับเขาให้มาชุดเดียวหางเดียวเหมือนกันนะครับเจ็ดสองสี่ครับน่าเอาไปลุ้นดูนะครับมาดูตัวที่ ตัวเด่นจากช่องนะครับเป็น หัวเจาะนี่นะครับตัวเจาะเด่นนี่ก็คือศูนย์ห้าเจ็ดฮะชนชุดไหนครับชนที่เจ็ดครับ ก็น่าลุ้นที่ชุดนี้แหละครับนี่ฮะสองเจ็ดกับเจ็ดสี่เนี่ยนะครับสองหางนี่แหละครับเอาไปลุ้นเลยครับ แม็กกี้ รวยล้นขอบคุณเจ้าของข้อมูลครับ มาดูต่ออีกหนึ่งข้อมูลนะครับก็เป็นข้อมูลชุดนี้นะครับเป็นข้อมูลของ รับเฉพาะกองสลากครับจาก เขมราฐนะ สำหรับงวดที่ผ่านๆมานะครับนี่ฮะ แปดเก้าสี่อันนี้ แอดไม่ยืนยันนะครับออกตรงนี้หรือเปล่าแต่ชุดนี้ยืนยันครับนี่ฮะ ชุดนี้ก็เข้าจริงนะครับเข้าที่หกสามนะฮะเลขที่ออกงวดที่ผ่านมานะครับก็คืองวดประจำวันที่สิบหกมีนาคมนี่ฮะ ชุดนี้ทางช่องก็เอาจัดมาลงไว้นะครับนี่ฮะ จาก ตัวที่เป็นตัวเจาะเด่นของงวดที่ผ่านมาก็แปดสองสามนี่ฮะ ก็เข้าที่ ของเขาเข้าที่หกสามครับเข้าชุดนี้ฮะต้องตัดถึงจะเข้านะฮะ นี่นะเลขที่ออกงวดที่ผ่านมานะครับก็คือห้าหกสามกับสองครับ เขาให้มาที่สี่หกสามครับก็เฉียดตัวเดียวนะครับเพราะว่าเลขที่ออกมันเป็นห้าหกสามนะนี่นะครับหลุดไปแต้มนึงนะฮะแต่หกสามไม่เข้านะครับต้องตัดนะฮะ สำหรับงวดใหม่นะครับมาดูนะฮะเขมราฐครับของแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ งวดประจำวันที่หนึ่งเมษายนนะครับก็ให้มาชุดเดียวหางเดียวที่สองเก้าศูนย์ครับ เนี่ยสองเก้าศูนย์นะครับสองเก้าศูนย์นี่เรามาตัดแยกกันดูจะได้สองเก้าสองศูนย์แล้วก็เก้าศูนย์นี่นะครับตัดแยกนะฮะสำหรับงวดที่ผ่านมาที่ก็จะแยกถึงจะถูกนะฮะถึงจะเข้านะครับ แล้วก็ตัดแยกไปเลยครับจะได้เลขสองตัวอยู่สามชุดนี่นะฮะสองตัวสามชุดนี้ตัวไหนเด่นบ้างครับแล้วเอามา เจาะเด่นด้วยเลขชุดนี้ครับศูนย์ ห้า เจ็ดครับตัวไหนเด่นบ้างครับศูนย์ครับ ศูนย์ตัวเดียวเด่นเลยครับที่ชนอยู่นี่ฮะก็ถ้าเด่นก็จะสองชุดนี้แหละครับ เด่นทั้งสองชุดแต่สองเก้าทำไมเลือกไว้ให้ใช่ไหมฮะ เป็นตัวเด่นมหาชนครับเพราะว่า งวดนี้มาแรงสุดๆก็สองเก้าเลยนะครับ หลายๆสำนักให้ชนกันมาแล้วก็เป็นตัวเด่นที่ถือว่าน่าเลือกน่าลุ้นอยู่นะฮะแต่โอกาสมาสูงก็คือชุดนี้แหละครับสองเก้ากับเก้าศูนย์เนี่ยโดยเฉพาะเก้าศูนย์เนี่ย เลือกกันดูครับ หรือถ้าใครชอบสามตัวก็จัดตัวนี้แหละฮะ ขอให้มาขอให้รวยครับชุดเลขลับกองสลากจากเขมราฐครับขอบคุณเจ้าของข้อมูลนะครับ แล้วมาดูข้อมูลปิดท้ายของวิดีโอนี้นะครับก็คือข้อมูลสรุปเลขสวยนี่นะครับสำหรับสรุปเลขสวยของงวดนี้นะประจำที่หนึ่งเดือนสี่ก็คือเลขตัวนี้นะแต่ว่าก่อนที่จะไปดูงวดประจำวันที่หนึ่งเดือนสี่มาดูของงวดประจำวันที่สิบหกเดือนสามก่อนนะงวดที่ผ่านมานะครับ ผลงานเป็นไงบ้างฮะ ชุดสรุปเลขสวยครับ งวดประจำวันที่สิบหกเดือนสามมีเลขที่ออกก็คือห้าหกสามสามสองครับแต่ชุดทางช่องที่จัดมาก็คือนี่นะฮะตัวที่สรุปมาให้สอง สามกับหก สามครับเข้าบนล่างเหมือนกันนะฮะ งวดนี้แหละครับ สรุปเลขสวยงวดประจำวันที่หนึ่งเดือนสี่หกแปดครับ เจ็ดเก้าแปดกับสองเก้าศูนย์ในสองเก้าศูนย์ก็คือข้อมูลของงวดที่เอ่อของเขมราฐเนี่ยข้อมูลสุดท้ายนี่นะฮะ เจ็ดแปดเก้า ชุดนี้ ส่วนตัวในชอบเลยนะฮะก็เลยเอามาให้ดูกันนี่นะฮะก็อยู่ในวิดีโอนี้นะครับ ห้า ศูนย์ เจ็ด ศูนย์ แปด ศูนย์ เก้า ศูนย์ สี่ ห้า เจ็ด ห้า แปด ห้า เก้า ห้า แปดหางนี้นะครับชอบชุดไหนครับแต่ชุดที่แอดเลือกไปให้นะครับคือสองชุดบนนี่นะครับมันเป็นพอกันทั้งสองชุดนะครับมีโอกาสเข้าได้ทั้งสองชุดนะฮะ และชุด ที่ชอบที่สุดส่วนตัวเองชอบเลยนะฮะห้าศูนย์ เก้าศูนย์ แล้วก็เจ็ดห้าครับ นี่ฮะที่แอดเลือกไว้ให้นะครับใครชอบตามนี้ก็ลองจัดตามนี้ดูนะครับ แต่ถ้าไม่ชอบอย่างที่แอดเลือกไว้ให้นี่นะครับก็เลือกเองเลยนะครับชอบชุดไหนก็จับไปครับ ดวงแต่ละท่านไม่เท่ากันอยู่แล้วนะครับขอให้ชอบตัวที่ใช่นะครับขอให้จับตัวที่ถูกนะครับ ขอบคุณนะครับสำหรับเจ้าของข้อมูลทุกข้อมูลเลยนะครับที่อนุญาตให้นำมาเผยแพร่ต่อในวันนี้นะครับ ขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านนะครับที่ติดตามชมมาจนถึงข้อมูลสุดท้ายของวิดีโอนี้นะครับอย่าลืมนะครับ กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจกันนะครับแล้วก็ขอฝาก ช่องเจาะเลขเด่นนะครับแบ่งปันเลขเด็ดฟรีเนี่ยนะครับไว้ในอ้อมอกอ้อมใจของท่านด้วยนะครับ แชร์เพื่อเป็นกำลังใจกันนะครับแชร์เพื่อให้ท่านสมาชิกหลายๆท่านที่ยังไม่เคยเจอเนี่ยนะให้ไปเจอด้วยนะครับให้กับ เพื่อนๆได้ดูกันนะครับว่าไม่แน่นะฮะ สำหรับเลขเด่นชุดนี้อาจจะนำพาท่านไปเจอกับรางวัลเด็ดๆดีๆรางวัลที่หนึ่งเลยก็ได้นะครับ ขอให้รวยกันครับ สำหรับวันนี้นะฮะ สำหรับวิดีโอนี้นะก็หวังว่าคงจะมีประโยชน์ไม่มากก็น้อยสำหรับท่านนะฮะ พบกันวิดีโอหน้าบุญรักษาเทวดาคุ้มครอง สวัสดีครับ